โยมทั้งหลาย ชีวิตของเราทุกคน ไม่มีใครที่อยากพบกับความทุกข์เลยจริงไหมโยม แต่ไม่ว่าจะหนีอย่างไร ความทุกข์ก็ยังตามมาเสมอ เพราะมันคือธรรมชาติของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นจากทุกข์ได้เลย แม้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว ยังทรงเห็นทุกข์เป็นประตูสู่ปัญญา ทุกข์นั้นไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายเรา แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่คอยเตือนให้เราหยุดวิ่ง หยุดดิ้น แล้วมองย้อนกลับมาที่ใจของเราเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้เห็นทุกข์ย่อมเห็นธรรม หมายความว่า ถ้าเราเข้าใจความทุกข์ เราก็จะเข้าใจธรรมะ เพราะธรรมะนั้นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกล แต่มันอยู่ในทุกช่วงของชีวิต อยู่ในน้ำตา อยู่ในเสียงหัวเราะ อยู่ในความผิดหวัง อยู่ในความสูญเสีย โยมลองคิดดูนะ ตอนที่เรามีความสุข เรามักลืมพิจารณาชีวิต แต่พอทุกข์มา เรากลับได้หยุดคิด หยุดเพื่อทบทวนว่า อะไรคือสิ่งที่แท้จริงในชีวิตนี้ ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่ใจเราจำเป็นต้องเรียนรู้ ครูอาจจะสอนด้วยวิธีที่เจ็บ แต่ถ้าเราผ่านได้ เราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น บางคนเมื่อเจอทุกข์ก็ดิ้นรนหนี ดิ้นรนด้วยความโกรธ ความเสียใจ พยายามโทษคนอื่น หรือแม้แต่โทษตัวเอง แต่โยมรู้ไหม การหนีทุกข์ไม่ได้ทำให้มันหาย กลับทำให้เราจมอยู่กับมันมากกว่าเดิม เพราะทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ เมื่อเข้าใจมัน ใจเราจะสงบ และเมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด ทุกข์มีหลายแบบนะโยม ทุกข์กายคือความเจ็บป่วย ทุกข์ใจคือความเศร้า ความเสียใจ และทุกข์ทางคิดก็คือการกังวลไม่รู้จบ แต่ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีต้นทางเดียวกัน คือใจที่ยึดมั่นถือมั่น ยึดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ยึดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ยึดในคน ยึดในทรัพย์ ยึดในความคาดหวัง ยิ่งยึดมาก ก็ยิ่งทุกข์มาก ดังนั้น ทางเดียวที่จะพ้นทุกข์ คือการปล่อยวาง แต่โยมเอ๋ย การปล่อยวาง ไม่ใช่การหนีหรือไม่สนใจ การปล่อยวางคือการเข้าใจ เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อเข้าใจเช่นนั้น ใจจะเบา เหมือนคนวางของหนักลงจากบ่า และเมื่อใจเบา เราจะเริ่มเห็นความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีหรือเกลียด ผู้ที่รู้เท่าทันทุกข์ ย่อมรู้เท่าทันชีวิต เมื่อรู้เท่าทันชีวิต ใจก็จะไม่หลง ไม่ดิ้น ไม่หวั่นไหว และนั่นแหละโยม คืออิสระจากทุกข์ ลองมองกลับไปในชีวิตของเรา จะเห็นว่าทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมาทำให้เราฉลาดขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ถ้าไม่มีทุกข์ เราคงไม่รู้คุณค่าของความสุข ถ้าไม่เคยล้ม เราคงไม่เข้าใจคำว่า เริ่มต้นใหม่ ดังนั้น จงขอบคุณทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต เพราะมันกำลังทำหน้าที่ครูที่ดีที่สุดในโลก ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรเกลียด แต่เป็นสิ่งที่ควรกราบด้วยใจแห่งปัญญา เพราะทุกข์สอนให้เรารู้จักธรรมะ สอนให้เรามีสติ และสอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในใจเรานี่เอง โยมทั้งหลาย ทุกข์จะอยู่กับเราเสมอ แต่ถ้าใจเรารู้เท่าทัน ทุกข์นั้นก็จะไม่อาจทำร้ายเราได้อีก ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดเกิดขึ้น ให้ระลึกไว้ว่า มันกำลังมาสอนเรา มันกำลังทำให้เรารู้จักปล่อยวาง ขอเพียงเราไม่หนีมัน ไม่เกลียดมัน และเรียนรู้ด้วยมันด้วยใจที่สงบ ทุกข์จะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นปัญญา เหมือนเมฆฝนที่สุดท้ายก็กลายเป็นน้ำใส เหมือนไฟที่เผาโลหะให้กลายเป็นทองคำ หากใจเรามีสติและเมตตา ทุกข์นั้นก็จะกลายเป็นทางสว่างของชีวิต ขอให้โยมทุกคนเปิดใจเรียนรู้จากทุกข์ และเติบโตด้วยธรรมะในทุกลมหายใจ ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากแต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พาเราไปสู่ความสงบ ขอให้ใจของคุณเรียนรู้จากทุกข์ และเติบโตด้วยธรรมะในทุกลมหายใจ